สวัสดีครับพี่น้องทุกคน พ้อกันอีกคือเก่านะครับมื้อนี้ตรงกับวันที่ 25 มีนาคม 2564 นะครับ พามาเบิ่งฮวกนะครับ ฮวกน้อย อายุ 6 มื้อแล้วครับ มื้อวันที่ 4 นี่ ผมจะเล่าเว้าเรื่องอัตราการรอดนะครับ การตายของเขาให้ฟังนะครับ บ่อนี้นะครับ เป็นบ่อที่ได้ฮวกหลายที่สุดนะครับ นี่บ่อนี้ แต่ว่ารอดหน่อยๆ นึงครับ รอด ตอนแรกฮวกเต็มเลยครับ เป็นบ่อที่เกิดจากชุดที่ 2 ชุดที่ 1 นะครับ ไข่ครั้งที่ 2 เต็มมื้อที่ออก ปกติผมถ่ายคลิปลงคลิปให้เบิ่งนะครับ บอกเต็มๆ นะครับ วันนี้มื้อนี้ มื้อที่ 4 นะครับ ผมมาเบิ่งมื้อที่ 4 ปรากฏว่าตาย ตายกายเคิ่ง ผมว่า วันนี้ มื้อที่ 5 เมื่อวานผมก็มาเบิ่งอีก ก็ตายอีก แปะเคิ่งเนาะครับ ก็เลยเหลือแค่นี้แหละครับนี่ ผมว่าเหลืออยู่ประมาณจัก 100 เปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ประมาณจัก 20 ถึง 30 เปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้สรุปแล้ว เหลือบ่หลายนะครับ แต่ว่าก็สิถึง 10,000 ตัวอยู่ดอก ผมคิดว่า เพราะสิได้แก้กลางเดือนเมษาอยู่นี่ครับ ช่วงนี้ มื้อที่ ครั้งมื้อที่ 4 นะครับ มื้อที่ 4 กับมื้อที่ 5 นี่ตาย คือมื้อก่อนกับมื้อวานนี่ตาย น้ำมื้อเช้ามันนี่มาตายอยู่มุมเต็มอยู่ ผมบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังคือตาย โดยสรุปนะครับ ที่ว่าเป็นนำน้ำก็บ่ฮู้จัก มันคันว่าเป็นนำน้ำมันคือบ่ตายหมด เพราะว่านอกน้ำมันคือบ่ตายหมด ผมว่าความแข็งแรงมันสิแม่นบ่พี่น้องว่า ความแข็งแรงของลูกอ๊อดที่เฮาผสมมาน่ะ ไข่น่ะ มันบ่แข็งแรงหรือจั่งใด ผมก็บ่ฮู้ มันน่าสิรอดจักเคิ่งหนึ่ง ผมยังดี อันนี้รอดแค่ 25 ถึง 30 เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้มื้อนี้วันที่ มื้อนี้ละมื้อที่ 6 นะครับ ลำดับที่ 6 ตรงกับวันที่ 25 นะครับ ไข่ออกวันที่ 19 นี่ คันผมจำบ่ผิดนะครับ นี่ออกวันที่ มื้อนี้วันที่ 25 ปรากฏว่า เหลืออยู่ เหลือหลายอยู่ดอก จัก 20 ถึง 30 เปอร์เซ็นต์นี่ละเหลือ คงสิบ่ตายแหละครับมื้อนี้ เพราะว่ามาเบิ่งข้างๆ บ่ตายไหม ก็รอบๆ มัน ถ้าเขาตายนี่ อยู่เลาะๆ มุมๆ ขอบๆ บ่อนี่นะครับ เขาสิกองกึ่มๆ นอนตายเป็นซากอยู่ เป็นซากไอ้ลูกกบอยู่เต็มอยู่นะครับ มื้อวานกับมื้อก่อนนี่เต็มอยู่ แต่ว่ามื้อนี้มาเบิ่งบ่มี แสดงว่ามันตายมื้อที่ 4 กับมื้อที่ 5 เขาสิเริ่มตายมื้อที่ 3 นี่แหละผมว่า มันหนึ่งสังเกตบ่เห็น 3 4 5 ตาย แต่ว่ามื้อนี้มื้อที่ 6ลำดับที่ 6มื้อที่ 6บ่แม่นวันที่ 6เด้มื้อที่ 6ของการเกิดของเขานี่มื้อนี้6ครบ6มื้อพอดี ปรากฏว่าตอนเช้ามาผมมาเบิ่งนี่บ่ตายนะครับ นี่ แสดงว่าเขาสิรอด 100% นี่รอดประมาณ 20 ถึง 30% แค่นั้นครับช่วงนี้นะครับ ลูกอ๊อดของผมนะครับ ผมบ่รู้สาเหตุว่าการตายเกิดจากหยัง นะครับ นี่ น่าสิบ่ตายอีกแล้วครับนี่เพราะว่าชุดก้อนก็คือกัน ชุดบ่อทั้งหมดนะครับ ผมว่าเอ้ามันคือบ่เห็นลูกอ๊อดผมว่าบ่ได้มันตายตอนนั้นผมสังเกตบ่พอ เพิ่งมาสังเกตอันนี้ผมเพิ่งมาเปลี่ยนบ่อดินมาอยู่นี่ ผมว่าสิมาใส่บ่อดินคักๆว่าสิออกคักๆนี่ผมเพิ่งเปลี่ยนมาได้3ชุดนี้แหละชุดที่3นอกนั้นก็ ว่อมๆเบิ่งนะครับ ว่อมๆเบิ่งก็บ่ตายเลยทีเลยครั้งแรกบ่ตายนี่มันหน่อยครับเดี๋ยวบ่ฮู้จักบ่เห็นซื่อๆบ่ อันนี้มันชัดเจนนะครับตายอย่างไงชัดเจนเลยนี่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังคือว่า เราก็พอได้คือเขาลูกมัน ถ้าหลังจากมีเมษานี่เมษาพฤษภามันก็สิเป็นหน้าของมัน นะครับ ผมก็คิดว่าคงสิรอดนะครับ รอดจัก 50% ก็โอเคแล้วผมบ่หลายบ่รอดหลายปานนั้น นะครับ ถ้าฮอด100จัก 70-80% ก็โอ้ย บ่มีหม่องสิไว้นะครับลูกกบนี่ หลายโพดนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมคิดว่าคงสิรอดแล้วล่ะ กินอาหารก็เป็นนั่นนี่ครับใหญ่ไว้อีหลีเลยครับนี่ มันบ่อดินมันใหญ่ไว้นี่ครับเห็นบ่ ผมบ่อาหาร ลูกอ๊อดให้เริ่มให้กินมื้อนี้ละแต่กี้ผมปั้นให้กิน ข้างเดียวนะครับมันหมดละอยู่ข้างล่างนั่นขาวๆเห็นบ่เห็นแต่ห้อยมันกินเกลี้ยงดินเลยเมื่อวาน แต่เขากินอาหารเป็นแล้ว เมื่อวานมันหมดเลยแต่ว่ามื้อนี้หมดเลยครับนี่แต่ว่าบัดนี้อาหารต้องรักอาหารต้องดีๆบัดนี้ต้องให้อาหารเขาดีๆ แต่ว่าอาหารมันก็บ่เน่าดอกเพราะว่าน้ำมันซับดีน้ำมันบกนะครับ บกลงนิดนึงมื้อนี้ ก็เพิ่มน้ำให้เขาจักหน่อย นะครับเพราะให้เขา มีอากาศบ่อากาศ บ่หมดนะครับอากาศคงสิบ่หมดดอก วัดก็ห่างพอดีเลยบัดนี้ ถือว่าเขาคัดสายพันธุ์ของเขาโดยตรงเลยครับนะ <laughs> ตัวใดแข็งแรงก็อยู่รอดตัวใดอ่อนแอก็ตายไปเพราะว่าการคัดสายพันธุ์มัน นะครับ เอาละมื้อนี้ค่อยว่ากันนะมื้ออื่นค่อยว่าคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมไปแก้ไขใหม่อยู่ผมสิไปเฮ็ดบ่อเบิ่ง ผมสิเอาน้ำ3บ่อ มีน้ำบาดาลหม่องนึง น้ำที่ผมขุดไว้หม่องนึงแล้วก็ตรงนี้หม่องนึง ผมสิเอาท่อ ผมสิเอาบ่อพลาสติกนะครับ มาเฮ็ดแล้วก็เอาน้ำลงแล้วก็สิเอากบชุดมื้ออื่นเนี่ยผมสิมื้อแลงผมสิไข่อีกชุดนึงผมสิมาหว่านลองเบิ่งเอาไข่มาหว่านเบิ่ง3บ่อนะครับบ่อหนึ่งแต่ละน้ำ ผมมาทดสอบน้ำว่าอันใดมันดีก่อนอันใดสิรอดนะครับ มื้ออื่น มื้อนี้ผมจะไปเฮ็ดบ่อไว้ก่อน มาเฮ็ดบ่อนี่ตรงนี้หม่องหนึ่ง แล้วก็เฮ็ดบ่ออยู่อีกจุดหนึ่ง อีกบ่อ อีกอยู่สาขาหนึ่งนะครับ อีกสาขาหนึ่งเขาเอิ้น อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งมาเฮ็ด อันนี้มันหมู่บ้านอีกสาขาหนึ่งนะครับนี่ ผมมาเฮ็ดมันมีสองจุดนะครับ ผมเฮ็ดเป็นสามบ่อ น้ำสามแหล่ง ที่มาสามแหล่งนะครับ ว่าใดอันใดที่ดี เพื่อให้เขารอดนะครับ ถ้าเขารอดได้จัก 15 มื้อ ผมมาปล่อยไสก็บ่ตาย แต่ว่าช่วงนี้อยากทดสอบว่าน้ำได้ดีกว่ากันนะครับ แต่ละมื้อนี้ก็เอาไว้ก่อนนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก่อนจากลากันอย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เมื่อได้ปลูกต้นตะไคร้แล้วก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ